สวัสดีครับ วันนี้จากร้าน Projector Light Shop นะครับ วันนี้จะมานำเสนอ โปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดของ Unic นะครับ Unic 40 นะฮะ นี่คือรูปร่างของตัว body นะครับ ที่มีความคมชัด ขึ้นที่อยู่ที่ 800 ลูเมนเลยทีเดียวนะฮะ มาดูที่ตัวเครื่องครับ ด้านบนก็จะเป็นเรื่องของปุ่มควบคุมนะฮะ เหมือนรุ่นอื่นๆทั่วๆไป นะครับ การตัวปรับเลนนะฮะจะแตกต่างจากรุ่น UC30 นะครับ จากที่รุ่นต้องใช้มือบิดจากด้านหน้ากล้องเลนนะฮะก็จะกลายเป็นตัวหมุน นะครับ control ได้จากด้านบนนะครับ นะฮะมาปรับได้ ความจอกว้างก็จะเพิ่มไปที่ 130 นิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้คือการปรับอัตราส่วนนะครับ เวลาฉายขึ้นบนผนังที่สูงๆนะฮะก็สามารถปรับ อัตราส่วนตรงนี้นะครับ มาดูด้านข้าง นะฮะก็จะมีการเชื่อมต่อนะครับ ช่องหูฟังนะครับ ช่องต่อ AV นะฮะต่อดู กับทีวีนะครับ HDMI นะครับ USB in นะฮะก็คือไว้สำหรับเชื่อม USB ที่มีไฟล์หนังเพลง นะฮะก็เสียบช่องที่ 1 ส่วนช่องที่ 2 คือ USB out นะครับ คือสามารถเชื่อมต่อเข้ากับใช้ไฟโดย power bank ได้นะครับ ดูด้านข้างด้านนี้ ครับก็จะมีที่เสียบกับอะแดปเตอร์นะครับไฟบ้านนะฮะ ส่วนด้านหลังก็ไม่มีนะฮะ นอกจาก เซ็นเซอร์นะครับ เป็นเซ็นเซอร์รับคำสั่งรีโมทนะฮะ ตัวนี้มีความคมชัดที่สูงขึ้นนะครับโดย จะไม่มีช่อง VGA นะครับ จะเป็นช่อง HDMI ช่องเดียวนะครับสำหรับต่อกับคอมพิวเตอร์นะฮะ ส่วนช่อง SD card ยังมีนะครับยังอยู่ด้านบนนี้นะครับ ดูหน้าเลนนะครับ ขนาดเลนก็จะเป็นเลนที่มีความ ใหญ่ขึ้นเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูว่าความมันจะชัดได้ขนาดไหน